ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว
นะครับ
วันนี้ผมจะมา
เป็นไม้นอกกระแส
เพื่อนๆ
ที่จะมาทำเป็น บอนไซ หรือ ไม้จิ๋วได้หรือเปล่าเราก็ ลองมาคอยตามดูนะครับ ต้นแคนา เป็นไม้ ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีดอกสีขาว จะมีอยู่ตาม ชายป่า
เมื่อก่อนนี้อาจจะอยู่ตามป่าแต่ช่วงหลังๆมา ก็จะได้เห็นตามหมู่บ้านจัดสรร ในกรุงเทพ นะครับ ตอนนี้ ต้นไม้ก็ ย้ายเข้าอยู่กรุงเทพแล้ว ชอบ เห็นตามหมู่บ้านจัดสรรหรือสวนสาธารณะที่เขาจะปลูก ไว้ตามข้างทางในหมู่บ้าน ตาม รอบรั้ว สำหรับ ดอกของ แคนาก็มีสรรพคุณหลายอย่าง เป็น สมุนไพร รักษาโรค ช่วย อะไรเล็กได้หลายๆอย่างนะครับ สำหรับต้นนี้ ผมได้มา ต้นเล็กๆครับ ใบเขาก็อาจจะ ใหญ่อยู่พอสมควร ต้นนี้ก็ผม ได้เอามา ปลูกไว้ประมาณสัก สองปีน่าจะได้ครับ แต่ มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ในกระถางเล็ก ก่อนหน้านี้มันก็จะกระถางมันก็จะเล็กกว่านี้อีก ผมได้เลาะเปลี่ยนมาใส่กระถางใบใหญ่ขึ้น เผื่อว่า เขาจะแตกแขนงหรือ ลำต้นเขาจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ ต้นแคนาเป็นไม้ ค่อนข้างนิ่ม ไม่ใช่ เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนมะขามเหมือนกับ ต้นไม้อื่นครับเป็นไม้เนื้อนิ่มคล้ายๆกับต้นเพมหน้าไต้หวัน เป็นไม้นอกกระแส ไม่ค่อยมีคน เอามาทำเป็นบอนไซสักเท่าไหร่แต่ก็มีมั่ง ที่เขาไปขุด เป็นตอมาที่ที่ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ที่เขาอยู่ ไปขุดเอาตามป่าชายป่า แต่ในกรุงเทพ ไม่มีที่ให้ขุดก็ไปเก็บ ต้นเล็กๆที่ มันเกิดขึ้นจาก ต้นใหญ่ ต้นนี้ผมไปเจอมาตรง มันจะอยู่ในซอกปูนนะครับ ผมก็เลย เอามา ชำต่อดู มันก็แตกแขนงออกมาให้เราดูเหมือนกันว่า มันก็มี กิ่งซ้ายมีกิ่งขวามีหลังแล้วก็ ทำเป็นกิ่งหน้า คือผม มองดูแล้วน่าจะ ทำเป็น ทรงบอนไซได้ผมก็เลยลองทำดูนะครับ ครับตอนนี้มันก็ ยังไม่ได้โตเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เข้าลวดหรือ บังคับอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวกิ่งเขาจะช้ำเกินไปเดี๋ยว เขาจะทิ้งกิ่ง แล้วถ้า ยังไง ในคลิปต่อไปผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ดูกันว่า เมื่อเขาโตไปกว่านี้ แล้วเข้าลวดแล้วจะเป็นทรงยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเพื่อจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ